ชาวประชาธิปไตยมีเฮ ไมค์ระยองแจ้งข่าวความคืบหน้าได้สถานะการพำนักอยู่อาศัยถาวรในประเทศแคนาดาแล้ว มีสลิ่มถามกันอย่างมากมายว่ามึงไม่ผิดแล้วมึงหนีไปทำไม ข้อเท็จจริงก็คือถ้าเกิดว่าผมเป็นอาชญากรตามที่รัฐไทยกล่าวหา ผมก็คงจะไม่ได้รับอนุญาต หรือว่าไฟเขียวให้อาศัยให้พำนักระยะยาวในประเทศแคนาดา ที่ได้ชื่อว่ามีความปลอดภัยในชีวิตติดอันดับโลก อีกทั้งยังเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้มันมีคำตอบในตัวเอง แต่สลิ่มของท็อปนิวส์จะเข้าใจถึงเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่อยู่ที่ตัวเขา ผลพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าผมไม่ได้เป็นอาชญากรตามที่รัฐไทยได้กล่าวหา แล้วก็ยังยืนยันเช่นเดิมยกเลิกมาตรา 112